พี่น้องตื่นเช้ามา ชีวิตข่อย แสนสิสบายวุ่นวะวุ่นวายตามประสา เฮ็ดกับข้าวให้ลูก ห่อข้าวให้ลูกไปโรงเรียนแล้วก็มาเบิ่งผลงานส้มปลาน้อย ไผมักกินของดิบ เฮ็ดสุกก็ได้ดอก ผู้จั่งหนึ่งเพิ่นก็หมกพี่น้องค่ะ มีปลาซิว มีกุ้งเนาะค่ะนะ อันนี้ก็บักพริก กระเทียม ว่าสิผัดไก่ ว่าสิผัดไก่ กินกับข้าวเจ้า วันนี้สิเป็นไทย วันนี้สิเป็นไทย สิกินข้าวเจ้า
Hvorfor det bliver til stander? Det bliver til stander, mor.
ไข่เต็มท้องเด้อ ปลาซิวก็เลย เพื่อน ส้มปลาน้อยข่อย แดงใจหวาย กุ้งก็ไปซ่อนมา บัดนี้ก็สิแปลงเนาะค่ะเนาะ แปลง แปลงนี่คือว่า เฮามาหั่นตะไคร้ หั่นกระเทียม หัวหอม บักพริกสด หว่านลงไป เพื่อน มาค่ะมา พี่น้องค่ะ ผู้ใดอยากก็พายกองข้าวมาเด้อ มื้อนี้ข้อยบ่ได้นึ่งข้าวเหนียว พายกองข้าวมาจ้ะ